สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะทำเมนูปลาซีอิ๊วนะคะ ค่ะเราได้ปลา snapper มานะคะ ทุกคนปลากระพงนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะซื้อมาอ่าสิบห้าดอลนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเราล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วก็บั้งนะคะ ตัดเกล็ดของเขาออกเนาะนะคะ ส่วนเอพวกเกล็ดเนี่ยทางทางร้านเขาแบบขัดออกให้แล้วเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วเราจะใส่สมุนไพรนะคะเข้าไปนะคะ คือรากผักชีนะคะ ทุบๆก่อนนะคะ ทุบๆก่อนแล้วก็ใส่เข้าไป ถ้ามีตะไคร้ใส่เข้าไปก็ได้ค่ะ แต่เราไม่มีตะไคร้วันนี้จะใส่เฉพาะตัวนี้แหละค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเอาลงอบนะคะ อบอยู่ที่องศาอยู่ที่ร้อยสี่สิบองศานะคะ ค่ะ เรามีที่ใส่ก็คือเป็นฟอยล์นะคะ หรือว่าใครจะเอานึ่งก็ได้นะคะ ทุกคน นี่อบอย่างนี้ค่ะ เราเราจะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ จะเติมน้ำนิดหน่อยโอเค น้ำน้ำนะคะ น้ำนิดหน่อย ทุกคนคะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุป chicken stock นะคะ จะใส่ลงไปราดราดไปที่ตัวเขานิดหน่อย นี่ chicken stock โอเค เรา wrap ไว้นะคะทุกคน อันนี้มันเป็นที่ย่างไก่เนาะ มันก็จะเป็นเป็นหลุมเนาะ หลุมให้เราแบบห่อได้นะคะทุกคน ค่ะ นี่ห่อลงไปอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็จะเอา เอาลงไปอบ โอเค ด้วยเตาอบของเราเนี่ยค่ะ เปิดไว้แล้วนะคะ ทุกคน เอ่อเราใช้ สองร้อยสี่สิบ องศานะคะ two hundred forty degree. Yeah, okay. Okay. And then we will come to turn over นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบประมาณ ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะคะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็จะทำน้ำราดนะคะ น้ำราดของเรานะคะ เตรียมไว้แล้วซอยไว้แล้วนะคะ ค่ะ จานสมุนไพรจานนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมเราก็เอาไปแช่น้ำนะคะ จนนิ่มนะคะ หรือว่าถ้าเวลามีน้อยก็แช่น้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มาซอยค่ะ ซอยชิ้นบางๆค่ะ ขิงนะคะ ซอยบางๆเหมือนกัน เอาเป็นขิงอ่อนนะคะ ถึงจะอร่อยเนาะค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ spring onion นะคะอ่าอ่าอันนี้ก็ไว้สำหรับราดหน้านะคะ coriander นะคะ คือผักชีค่ะ ไว้สำหรับราดหน้ารากของเขาก็ใช้ไปยัดใส่ตัวปลาแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายเนาะนี่ค่ะ Chinese celery นะคะ Ginger ginger นะคะ mushroom spring onion นะคะ ginger พริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะค่ะอันนี้ก็ตัวนี้เราก็หั่นไว้แล้วนะคะค่ะพร้อมที่จะเอาลงไปผัดนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือน้ำซุปนะคะน้ำซุปไก่ chicken stock ค่ะ sugar น้ำตาลนะคะ sugar น้ำตาล pepper พริกไทยนะคะ soya sauce นะคะ oyster sauce fish sauce น้ำปลา oil ไว้ผัดน้ำมันไว้ผัดนะคะแล้วก็จะใส่เหล้าจีนนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าเกิดมีคนเอ่อมีใครเอ่อจะใส่ น้ำมันงาก็ได้นะคะแต่วันนี้ไม่มีนะคะ You can put um, sesame oil โอเค sugar นะคะค่ะอันนี้เราก็จะผัดนะคะเราเตรียม เตรียมกระทะไว้แล้วนะคะ ค่ะก็ ใส่ oil ลงไปนิดหน่อย little little bit oil โอเค เอาลงไปผัดเลยค่ะ ผัดตัวนี้ก่อนนะคะให้นิ่มก่อนเดี๋ยวก็ตามไปด้วย ผักต้นหอมค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็เช็คปลาของเรานะคะ ค่ะก็ ถ้ารู้สึกว่าหน้าเขาแห้งก็เติมน้ำราดนิดนึงนะคะค่ะตัวนี้นะคะก็สุกแล้วนะคะก็เกือบชั่วโมงนะคะ ค่ะปลาเราสุกแล้วนะคะเราเราตอนนี้เราจะทำน้ำราดนะคะอ่าตอนนี้เราปิดไฟนะคะปิดไฟแล้วก็ เอ่อ ทำน้ำราด เดี๋ยวเขาก็จะร้อนๆนะคะแล้วก็จะเอามาราดนะคะทุกคน ค่ะเพื่อนๆคะเราก็เช็คปลาของเรานะคะ ค่ะก็ ถ้ารู้สึกว่าหน้าเขาแห้งก็เติมน้ำราดนิดนึงนะคะค่ะตัวนี้นะคะก็สุกแล้วนะคะก็เกือบชั่วโมงนะคะ ค่ะปลาเราสุกแล้วนะคะเราเราตอนนี้เราจะทำน้ำราดนะคะอ่าตอนนี้เราปิดไฟนะคะปิดไฟแล้วก็ เอ่อ ทำน้ำราด โอเค อันนี้ต้นหอม เอาพริกใส่ทีหลัง พริกนี่ก็จริงๆแล้วต้องใส่พริก พริกชี้ฟ้าเนาะนะคะ แต่อันนี้พริกชี้ฟ้าไม่มี ก็เลยใช้พริกแดงแทน ก็เลยใส่ไม่เยอะนะคะทุกคน เอ่อ เพื่อเติมสีสันนะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ด จะใส่ทีหลังเพราะว่ามันจะเผ็ดค่ะ คือมีคนแก่กินนะคะ คนแก่ เขากินเผ็ดไม่ได้ ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะเติมไปด้วยน้ำ น้ำซุป น้ำซุปแช่แข็งนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ละลาย เวลาต้มน้ำซุปนะคะ ก็แบ่งใส่กล่องไว้นะคะ เวลาเราออกมาทำอาหารเนาะ ก็จะ สะดวกสบาย เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะปรุงนะคะทุกคน ปรุงด้วย ซอสซีอิ๊วขาว ซอยซอส ประมาณหนึ่งช้อน ครึ่งนะคะ ปรุงแต่น้อยก่อน ซอยซอส ซอสหอยนางรม ซอสครึ่ง ช้อนครึ่ง ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่พริก พริกลงไปได้ค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ Little bit fish sauce โอเค Chicken stock powder คนอ คนอผง ไปปลายช้อนนะคะทุกคน Sugar นะคะ หนึ่งช้อนชา ตรงนี้ก็ปิดไฟได้ค่ะทุกคน เราจะใส่เหล้านะคะ นิดหน่อย ทุกคนคะ แล้วก็ pepper พริกไทย โอเค นี่ชิมรสชาติดูนะคะ มันเขาก็จะแบบเข้มข้นนะคะ เพราะว่า น้ำซุปนะคะ น้ำซุปไก่นะคะ มันจะทำให้ น้ำน้ำซุปเข้มข้น เรามาชิมรสชาติดูค่ะ อืม โอเคแล้วค่ะ นัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ราดที่ตัวปลานะคะ โอเค ทุกคนคะ เราเราจะเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะ เพราะอะไร เพราะมันติด มันติดไอ้นี่ มันติดเออที่ฟอยล์ เราก็ไม่เอาออก ก็เสิร์ฟแบบนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง จะได้รู้ว่าเรา cook นะคะ จากฟอยล์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผักชีนะคะ โรยหน้า แล้วก็จะเอาน้ำราดนะคะทุกคน น้ำของเราร้อนๆนะคะทุกคน ราดลงไปเลย นี่ ปลาซีอิ๊ว โอเค อึ๊บ นี่ค่ะ ก็ต้องเตรียมนะคะ จานนะคะ ให้ให้ใหญ่พอสมควรนะคะ ให้ใหญ่เหมือนตัวปลา จะได้เสิร์ฟ สวยๆ ถ้าเพื่อนไม่อบ ถ้าเอาไปนึ่งมันจะสุกไว นะคะ แต่ถ้า อบฟอยล์มันจะมีความ ความระอุเนาะ ความระอุในตัวปลา ก็จะทำให้หอม นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลามะนาว โอ้ไม่ใช่ขออภัย ปลาซีอิ๊ว รสชาติตามใจเราเลยนะคะ เราปรุงนะคะ ความเข้มข้นนะคะ ของซอส น้ำตาลต่างๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติอีกครั้งนึงนะคะ หลังจากที่เอามาราดในตัวตัวปลาของเราแล้วนะคะ ทุกคน นี่ นี่ตักราดราดราดให้ให้ให้ครบ ให้ครบให้ทั่วให้ทั่ว ร้อนร้อน น้ำก็ต้องร้อนนะคะ น้ำซุป เอาออกมาร้อนๆแล้วก็ เอามาราดร้อนๆอ่าเนื้อน้ำซุปจะได้เข้าไปในเนื้อของเขานะคะ ทุกคน นี่ โอเค ชิมดูชิมดู อืม อร่อยหวาน หวานมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ ปลากระพงซีอิ๊วค่ะ ปลาซีอิ๊วขอบคุณค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ